เรื่องเล่าจากหลังไมค์ หลังไมค์ Entertainment ขอเสนอปืนเจ้าถล่มสือคล้าย ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ช่วงปลายสงครามมหาเอเชียบุรพา เศรษฐกิจบ้านเมืองขณะนั้นอยู่ในขั้นวิกฤต ทั้งความอดอยากขาดแคลน ข้าวของอุปโภคบริโภค อัตคัดขัดสน มีราคาแพงหายาก ผู้คนต้องดิ้นรน เอาชีวิตรอดทุกวิถีทาง บ้างก็แสวงหาด้วยน้ำพักน้ำแรง อย่างสามัญชนคนสุจริต แต่บางกลุ่มบางคนกลับใช้วิธีเอารัดเอาเปรียบฉ้อฉล ไปจนถึงปล้นฆ่าอย่างโหดร้าย เหมือนจะซ้ำเติมบ้านเมืองให้เดือดร้อนวุ่นวายยิ่งขึ้น อย่างเช่นตำบลบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีในสมัยนั้น นอกจากผู้คนต้องทำมาหากินอย่างยากลำบากแล้ว ยังต้องผจญกับโจรร้ายที่คอยปล้นฆ่าไม่เว้นแต่ละวัน โดยเฉพาะผู้มีอันจะกินเป็นเจ้าของกิจการน้อยใหญ่ แทบจะนอนตาไม่หลับ เพราะต้องคอยระแวดระวัง กลัวภัยที่อาจจะมาถึงตัวได้ทุกเมื่อ แม้แต่ชาวบ้านที่มีวัวควายในคอก ยังต้องเฝ้าระแวดระวัง ตั้งแต่ตื่นยันหลับ ไม่รู้ว่าคราวเคราะห์จะเกิดขึ้นกับตัวเองเมื่อไหร่ เพราะมีโจรลักเล็กขโมยน้อยคอยปล้นชิง อยู่ไม่เว้นแต่ละวัน จนกำนันซึ่งเป็นผู้นำของชาวบ้านที่เป็นตัวแทนของทางการ ต้องออกหน้าแก้ไขปัญหาให้อย่างเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย บางครั้งก็ต้องเข้าระงับเหตุร้ายเฉพาะหน้ากันเพียงลำพัง โดยมีอาสาสมัครชาวบ้านเป็นกำลังสำคัญ ส่วนปืนผาหน้าไม้ก็แล้วแต่จะสรรหาได้ อย่างดีก็มีแค่ลูกซองเดี่ยวหักลำและปืนแก๊ปเท่านั้นเอง อย่างเช่นกำนันเยือนแห่งตำบลบ้านหมี่ที่อยู่ในวัยห้าสิบต้นๆ แกเป็นคนซื่อตรงมือสะอาด จิตใจห้าวหาญไม่เกรงกลัวภัยผ่านหน้าไหน เกิดเหตุร้ายปล้นสะดมเมื่อไหร่ ที่ไหนแกไม่เคยเฉยชา ถ้ามีพรรคพวกไปด้วยก็จะออกนำหน้าอย่างบ้าบิ่น แต่ถ้าหากไม่มีใครจริงๆ แกก็จะควงปืนฉายเดี่ยว เข้าตะลุยกับผู้ร้ายมาแล้วหลายครั้งหลายหน จนเป็นที่กลั่นกรามของทุจริตชนไปทั้งตำบล กำนันเยือนอยู่ในตำแหน่งมาสิบกว่าปี เมียแกชื่อไผ่ ลูกชายคนโตเป็นทหารเกณฑ์ชื่อหยัด ไปอยู่ประจำกรมกองที่กรุงเทพมหานคร แต่จะปลดประจำการในอีกสามเดือนข้างหน้า ส่วนลูกสาวคนเล็กชื่อพิมพ์ แต่งงานกับทิดแจ้งลูกชายผู้ใหญ่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ต่อมาเสือคล้ายซึ่งเป็นชุมโจรที่อยู่จังหวัดสิงห์บุรี ได้แอบเข้ามาอาละวาดปล้นฆ่าผู้คน อำเภอท่าวุ้ง หนองม่วง และโคกสำโรง สร้างความบาดบั่นขวัญผวาให้กับชาวบ้านร้านค้าเป็นอันมาก ทั้งๆที่มีชุมโจรเจ้าถิ่นอยู่ก่อนแล้ว นั่นคือกลุ่มของเสือลบ แน่นอน การกระทำของเสือคล้ายย่อมสร้างความไม่พอใจกับโจรเจ้าถิ่นเช่นกัน กำนันเยือนก็คอยติดตามข่าวคราวของเสือคล้ายมาโดยตลอด เพราะนับวันมันจะเข้ามาหากินแถบอำเภอข้างเคียงเรื่อยๆ แกจึงเรียกผู้นำในตำบลบ้านหมี่มาประชุมทำความเข้าใจ เพื่อหาทางปกป้องตัวเองแต่เนิ่นๆไม่นานสิ่งที่วิตกกังวลก็เกิดขึ้นเมื่อเสือคล้ายให้สมุนเข้ามาปล้นเอาทรัพย์สินและวัวควายของชาวบ้านที่ตำบลโพนทองแถมยังยิงเจ้าทรัพย์จนบาดเจ็บล้มตายทางอำเภอต้องระดมเจ้าหน้าที่ตำรวจออกไปไล่ล่าแต่ก็ถูกกลุ่มโจรซุ่มโจมตีจนร่นถอยก่อนที่พวกมันจะหนีขึ้นป่าเขาดงทึบซึ่งยากแก่การติดตาม พ่อข้าว่านะไม่ช้าก็เร็วพวกมันต้องเข้ามาอาละวาดในตำบลของเราแน่ๆพ่อน่าจะไปขอกำลังจากทางการมาคุ้มครองหมู่บ้านของเราไว้บ้างนะ เอ้ยกำลังของทางอำเภอน่ะไม่มากพอที่จะส่งคนไปคุ้มครองให้ทุกหมู่บ้านได้หรอกมีอยู่ทางเดียวที่พอจะทำได้คือการตั้งอาสาสมัครชาวบ้านขึ้นมาป้องกันตัวเองอย่างน้อยก็น่าจะขัดขวางพวกมันไม่ให้ทำอะไรได้สะดวกนัก เรื่องกำลังคนคงพอจะหาได้แต่เรื่องอาวุธและกระสุนปืนเนี่ยสิมันลำบากถึงมีเงินก็แทบว่าจะหาซื้อได้ง่ายๆข้าว่าทางอำเภอน่าจะจัดหามาไว้ให้เราก็ยังดี ทิดแจ้งลูกเขยวัยสามสิบต้นๆว่าขณะที่นั่งปรับทุกข์อยู่กับพ่อตาบนเรือนหลังใหญ่โดยมีเมียและแม่ยายนั่งฟังอย่างวิตกกังวล มันก็ยากพอๆกันนั่นแหละทางการก็กลัวว่าชาวบ้านจะรักษาอาวุธไว้ไม่ได้เดี๋ยวก็กลายเป็นดาบสองคมให้พวกโจรมันแย่งชิงเอาไปอีกใครมีปืนผาหน้าไม้ก็เอาออกมาช่วยกันไปเท่านั้นเอง น่าเสียดายถ้าพี่หยัดปลดประจำการได้ไวกว่านี้คงจะมาช่วยได้อีกแรง นางพิมพ์ที่นั่งอยู่ข้างๆเอ่ยขึ้นมา เอออย่าให้มันกลับมาตอนนี้น่ะดีแล้วก็รู้อยู่ว่ามันยอมคนที่ไหนถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับหมู่บ้านแล้ววิ่งออกหน้าเหมือนกับพ่อมันนั่นแหละ ป้าไพรโพ่งขึ้นพร้อมกับปลายตามองหน้าผู้เป็นผัว อ้าวเจ๊ไพรเกิดมาเป็นลูกผู้ชายทั้งทีมันก็ต้องทำหน้าที่ให้เต็มความสามารถนะสิไม่อย่างนั้นจนผู้ใดมันก็จะหัวเราะเจาะเอาเท่านั้นเอง อืมมันก็จริงของพ่อนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวข้าจะไปจัดการเรื่องอาสาสมัครชาวบ้านให้ก็แล้วกัน เออขอบใจเอ็งมากไอ้ทิศที่ช่วยเอาการเอางานให้ข้าส่วนเรื่องอาวุธและกระสุนปืนนั้นข้าจะหาทางจัดการหามาไว้ให้เร็วที่สุดว่าแต่ไอ้จ้อยมันไปเล่นที่ไหนอีกล่ะ กำนันถามถึงหลานชายวัยสี่ห้าขวบที่กำลังซุกซนตามประสาเด็ก ก็คงไปเล่นอยู่บ้านตาปานนั่นแหละแกเก็บลูกหมามาเลี้ยงสองสามตัวเลยไปคลุกอยู่ที่นั่นทั้งวันห้ามยังไงก็ไม่ฟัง นางพิมพ์ลูกสาวว่า อ้าวทำไมไม่ขอแกมาเลี้ยงสักตัวจะได้ไม่ต้องออกจากบ้านไปไหนป้าไพหันมาจ้องหน้าลูกสาว ไอ้จอยมันบอกว่าตาปานไม่ยอมให้ใครแกเลี้ยงเอาไว้เฝ้าบ้านทั้งหมดแล้วฉันจะไปกล้าขอแกได้ยังไงล่ะจ๊ะแม่ โอ้ยเรื่องแค่นี้เองแค่หิ้วเหล้าไปกล่อมแกสักขวดก็หมดปัญหาเดี๋ยวข้าจะจัดการให้เองนะ จ้าพ่อผู้จัดการใหญ่งั้นก็รีบไปเลยแล้วเอาตัวกลับมาทั้งหมาทั้งคนด้วยล่ะ นางพิมพ์กระเซ้าผัวก่อนที่ทิดแจ้งจะเดินลงจากบ้านไปสี่ห้าวันต่อมาทิดแจ้งได้ข่าวว่ากลุ่มโจรของเสือคล้ายเข้ามาป้วนเปี้ยนแถวหมู่บ้านใกล้เคียงจึงมาบอกให้พ่อตารู้กำนันเยื้องจึงได้สั่งให้ผู้นำทุกบ้านเตรียมการรับมือพร้อมกับกำชับให้ลูกบ้านของตัวเองที่เป็นอาสาสมัครคอยเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน และช่วงเช้าของวันหนึ่งก็มีชาวบ้านวิ่งกระหืดกระหอบมาที่บ้านของกำนันในสภาพที่เหงื่อไหลกลายย้อยหน้าตาแตกตื่น กำนันกำนันเร็วเข้าเร็วเข้าพวกไอ้เสือคล้ายมันบุกเข้ามาปล้นบ้านของผู้ใหญ่จงแล้ว ว่าจะไงเนาะมันปล้นบ้านของผู้ใหญ่จงเชียวหรือแล้วนี่มีใครเป็นยังไงบ้างมันหลบหนีกันไปหรือยัง ไม่มีผู้ใหญ่จงกับชาวบ้านถูกยิงได้รับบาดเจ็บจนตอนนี้พวกมันเพิ่งล่าถอยออกจากหมู่บ้านไป เยี่ยมเอ้ย งั้นเองรอข้าเดี๋ยว กำนันสบถออกมาเพราะผู้ใหญ่จงไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นดองกับแกนั่นเอง อะไรนะมันขึ้นปล้นบ้านของพ่อข้าอย่างนั้นหรือพ่อกำนัน ที่แจ้งโผล่ออกมาจากห้องพอดี ใช่รีบเตรียมตัวเร็วเข้าเดี๋ยวข้าจะเคาะเกาะเรียกคนก่อนกำนันสั่งการเร็วปือและเสียงเคาะเกาะดังทีรัวก็ดังลั่นไปทั่วหมู่บ้านไม่นานผู้ชายที่เป็นอาสาสมัครสิบกว่าคนพร้อมกับอาวุธประจำตัวเท่าที่จะหาได้ก็มารวมตัวกันที่บ้านของกำนันก่อนจะรีบเดินทางไปยังหมู่บ้านที่เกิดเหตุซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณเจ็ดสิบเส้นหรือ สองถึงสาม กิโลเมตรเมื่อมาถึงก็ปรากฏว่ามีชาวบ้านถูกยิงตายหนึ่งคนส่วนผู้ใหญ่จงกับลูกบ้านอีกสองคนได้รับบาดเจ็บมากน้อยต่างกันกำนันสั่งให้ดูแลคนเจ็บแล้วก็นำชาวบ้านเกือบยี่สิบคนออกติดตามกลุ่มโจรทันทีใช้เวลาพักใหญ่ก็ตามมาถึงทุ่งนาสลับกับป่าละเมาะมีต้นไม้ขึ้นอยู่ตามคันนาประปรายพอชาวบ้านเดินเข้าไปใกล้ป่าละเมาะก็มีเสียงปืนลั่นออกมาเป็นชุดทำให้ทุกคนกระโดดหาที่กำบังกันจ้าละวันบ้างก็เข้าหาต้นไม้บ้างก็ฟุบหมอบลงข้างคันนาเพื่อหลบลูกกระสุน ไอ้พวกมึงจงฟังไว้นี่เป็นแค่การยิงเตือนเท่านั้นถ้าไม่อยากตายก็อย่าได้ติดตามพวกกูมาอีกไม่ดังนั้นพวกมึงก็เตรียมตัวทำโลงไว้ได้เลยเสียงแข็งกร้าวนั้นดังมาจากป่าละเมาะที่หนาทึบห่างออกไปราวสองสามเส้น เอายังไงดีล่ะพ่อกำนันพวกมันมีปืนดีกว่าพวกเรามากขืนบุ่มบามเข้าไปคงได้บาดเจ็บล้มตายกันอีกแน่ ชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยถามเสียงสั่น พวกมันก็ต้องมีอาวุธดีกว่าเราอยู่แล้วไม่อย่างนั้นมันจะกล้าเป็นโจรได้ยังไงเดี๋ยวข้าจะแบ่งคนออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งยิงล่อมันเอาไว้ข้าจะนำกำลังอีกส่วนอ้อมไปโจมตีมันทางด้านหลังเอง เอองั้นให้ข้าไปด้วยนะพ่อทิดแจ้งรีบอาสาด้วยความขุ่นแค้นที่พวกโจรยกพวกเข้าปล้นบ้านของพ่อนอกจากจะได้เงินทองไปส่วนหนึ่งแล้วจึงชิงเอาควายไปถึงสามตัว ได้เต็งต้องอยู่ข้างหลังข้าเท่านั้นแกปรามลูกเขยจากนั้นก็นำกำลังส่วนหนึ่งเพื่อเข้าโอบล้อมพวกโจรร้ายขณะที่กลุ่มชาวบ้านซึ่งปักหลักอยู่กับที่กำบังสาดกระสุนเข้าไปในป่าละเมาะดังสนั่นหวั่นไหวกำนันพาพวกเข้าไปใกล้ที่หมายแต่สมุนโจรคนหนึ่งกลับเห็นเข้าซะก่อนเท่านั้นแหละก็เกิดการแลกกระสุนกันอย่างดุเดือดแต่อาวุธของกลุ่มโจรเหนือกว่าทำให้ชาวบ้านซึ่งมีปืนลูกซองไม่กี่กระบอกนอกนั้นก็เป็นปืนแก๊ปไม่สามารถรุกคืบเข้าไปได้แถมยังยิงถูกจนบาดเจ็บถึงสองสามคนจนเกิดความบาดหวั่นไปตามๆกันในที่สุดพวกโจรก็ล่าถอยเข้าป่าไปอย่างมีขบวนแต่กำนันกับลูกเขยก็ยังประชิดติดพันกันอย่างไม่สะทกสะท้านแถมยิงตัวล้มตายไปคนหนึ่งแต่พวกมันก็ยิงสกัดพาเอาศพหลบหนีไปได้ เมื่อเห็นว่ากระสุนเหลือไม่กี่นัดและพวกมันหนีเข้าป่าลึกไปแล้วกำนันจึงเลิกติดตามและช่วยกันแบกหามชาวบ้านที่บาดเจ็บเดินทางกลับต่อมาได้ข่าวว่าโจรที่ถูกยิงตายเป็นน้องชายของเสือคล้ายซึ่งนำทีมออกปล้นในครั้งนี้ทำให้พี่ชายมันโกรธแค้นมากถึงกับประกาศว่าจะมาเอาคืนกับกำนันเยือนอย่างสาสมภายในเร็ววันกำนันก็ไม่ประมาทเตรียมตัวรับกับสถานการณ์อย่างเต็มที่โดยมีทิดแจ้งลูกเขยและชาวบ้านฝีมือดีอีกสี่ห้าคนคอยเป็นหูเป็นตาให้ตลอดเวลาแต่ผ่านไปสิบกว่าวันก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแถมยังมีข่าวว่ากลุ่มโจรเสือคล้ายไปปล้นสะดมที่ต่างอำเภอทำให้กำนันเยื้อนคลายใจว่าพวกมันคงจะไม่ย้อนกลับมาภายในเร็ววันและเช้าของวันหนึ่งที่หมู่บ้านมีพิธีแต่งงานผู้คนส่วนใหญ่จึงไปรวมตัวอยู่ในบ้านงานกันหมดที่บ้านของกำนันเยื้อนจึงเหลือแต่ทิดแจ้งกับลูกเมียขณะนั้นเองก็ได้ยินเสียงหมาน้อยวิ่งเห่ากระชั้นที่หน้ารั้วบ้านทำให้ลูกชายของทิดแจ้งวิ่งเข้าไปดูหมาของตัวเองจู่ๆก็มีชายฉกรรจ์คนหนึ่งโผล่ออกมาจากหลังต้นมะม่วงใหญ่แล้วรวบเอวเด็กหนีบไปในวงแขนทำให้เด็กน้อยร้องลั่นทิดแจ้งที่นั่งอยู่ใต้ถุนบ้านเห็นแล้วก็เอะใจรีบปาดไปคว้าปืนลูกซองมากระชับมั่น พวกเอ็งเป็นใครปล่อยลูกข้าลงเดี๋ยวนี้ ทิดแจ้งตวัดปืนขึ้นไม่เห็นชายอีกสามสี่คนเดินออกมาสมทบพร้อมกับอาวุธปืนครบมือที่เอวมีเข็มขัดใส่กระสุนเรียงรายเป็นตับ อ๋อ ลูกมึงอย่างนั้นหรือ งั้นมันก็เป็นหลานของไอ้กำนันเยือนน่ะสิเหมาะจริงๆ ชายรูปร่างสูงใหญ่สวมหมวกสีดำปีกกว้างบนบ่าสะพายปืนยาวเมื่อขวากำปืนพกเค้นเสียงเหี้ยมขึ้นมา เอ็งถามหาพ่อกำนันทำไมหรือว่าเอ็งเป็นพ่อไอ้เสือคล้าย ใช่ กูนี่แหละคือเสือคล้ายมึงกับกำนันยิงน้องกูตายวันนี้แหละกูจะปิดบัญชีพวกมึงให้หมดพูดจบมันก็ตวัดปืนขึ้นก่อนจะลั่นกระสุนเข้าใส่ทันที ทิดแจ้งไม่ยอมเป็นเป้านิ่งง่ายๆพุ่งตัวก็หากองฟืนที่กองไว้สูงเกือบเอวทำให้กระสุนปืนที่ระดมยิงมาถูกท่อนฟืนแตกเป็นชิ้นๆอย่างน่าเสียวไส้เสียงปืนทำให้นางพิมพ์ผู้เป็นเมียวิ่งออกมาจากครัวพร้อมกับร้องเรียกหาลูกกับผัว พี่แจ้งไอ้จ้อยมันอยู่ไหน พิมพ์หลบเข้าไปในห้องก่อนเร็ว ทิดแจ้งตะโกนบอกเมียเท่านั้นแหละเสียงปืนก็ระดมยิงขึ้นไปบนบ้านตามมาด้วยเสียงกรีดร้องของเมียรักก่อนที่จะเงียบหายไป พิมพ์ ทิดแจ้งทั้งเป็นห่วงเมียทั้งกังวลถึงความปลอดภัยของลูกทำให้หัวอกเขาแทบระเบิดจึงตัดสินใจโผล่หัวออกมาจากกองฟืนและลั่นไกเข้าใส่เสือคล้ายอย่างบ้าระห่ำ สิ้นเสียงปืนร่างสูงใหญ่ของเสือร้ายก็เซถลาแต่ก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ก่อนที่ลูกสมุนจะสาดกระสุนตอบโต้มาหลายนัดแม้ทิดแจ้งจะรีบหลบเข้าที่กำบังแต่ก็ยังถูกยิงเข้าไปที่ไหล่หนึ่งนัด ฟังไว้ถ้าไอ้กำนันไม่อยากให้หลานมันตายโหงก็ให้มันตามไปเอาคืนเพียงคนเดียวเท่านั้นไอ้ขุนโจรร้องสั่งลาก่อนจะพากันล่าถอยเพราะกลัวชาวบ้านจะแห่ออกมาช่วยแล้วไม่นานกำนันเยื้อนกับเมียและชาวบ้านอีกหลายคนก็วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาเมื่อขึ้นมาบนบ้านทุกคนก็ต้องเบือนหน้าหนีเมื่อเห็นร่างที่ไร้วิญญาณของนางพิมพ์นอนจมกองเลือดป้าภัยผู้เป็นแม่ถึงกับเป็นลมทิดแจ้งซึ่งได้รับบาดเจ็บก็ร่ำไห้แทบขาดใจแต่กำนันเยื้อนยิ่งจิตใจเดือดดาลร้อนรุ่มกว่าแกฝากให้ลูกบ้านดูแลคนเจ็บคนตายและสะพายปืนลูกซองติดตามกลุ่มโจรร้ายไปอย่างเร่งรีบโดยมีอาสาสมัครชาวบ้าน ห้าถึงหก คนแอบตามหลังไปห่างๆพอพ้นเขตบ้านไปถึงทุ่งนาก็เห็นสมุนโจรคนหนึ่งยืนรออยู่ก่อนจะเดินนำทางไปยังจุดนัดพบที่เสือคล้ายนัดแนะไว้ไม่นานก็เข้ามาถึงป่าละเมาะปลายนาก็เห็นกลุ่มโจรยืนรออยู่ที่ใต้ร่มไม้ใหญ่โดยสมุนโจรคนหนึ่งกุมตัวเด็กชายเอาไว้ เสือคล้ายที่แท้เองก็จงใจให้พรรคพวกออกปล้นต่างอำเภอเพื่อหลอกล่อให้ข้าตายใจแล้วก็พาสมุนเข้ามาเล่นงานข้าในช่วงมีงานในหมู่บ้านเองนี่มันเจ้าเล่ห์แสนกลจริงๆ <laughs> ก็แค่แผนตื่นๆแกมันฉลาดแต่ไปเองต่างหาก เอาเถอะถือซะว่าข้าผิดพลาดเองแต่ถ้าเองเป็นลูกผู้ชายพอก็ปล่อยเด็กมาซะแล้วมาดวลกันตัวต่อตัวน้องชายเองถูกข้ายิงตายลูกสาวของข้าก็ถูกเองฆ่าตายไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราไม่มีอะไรติดค้างกันอีกแล้ว <laughs> สมกับที่เขาร่ำลือกันว่าแกเป็นกำนันใจเพชรจริงๆก็ได้ข้าไม่คิดจะเอาเปรียบคนแก่อยู่แล้ว เสือคล้ายหันมาพยักหน้าให้ลูกน้องปล่อยตัวเด็กไอ้จ้อยรีบวิ่งเข้ามาหากำนันทันที จ้อยเอ็งทำตามที่ตาสั่งนะรีบวิ่งกลับไปหายายเดี๋ยวนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่าได้ย้อนกลับมาเด็ดขาดเข้าใจไหม หลานชายที่ใบหน้าเปื้อนคราบน้ำตาพยักหน้ารับก่อนจะวิ่งเต้นออกไปแบบไม่เหลียวหลัง เอาล่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาในเมื่อแกมีปืนลูกซองเดี่ยวหักลำก็เอามาดวลกันตัวต่อตัวโดยเอากระสุนออกมาก่อนจากนั้นใครบรรจุได้ไวกว่ากันก็จะเป็นผู้กำหนดชะตากรรมตัวเองตกลงไหม ตกลงแต่ถ้าเองถูกยิงแล้วลูกสมุนของเองล่ะพวกมันจะไม่รุมยิงข้าหรือ กำนันถามกลับอย่างรอบคอบทำให้เสือคล้ายหันไปสั่งการกับบริวาร พวกมึงจำไว้ไม่ว่ากูจะเป็นหรือตายห้ามไม่ให้ใครยิงใส่กำนันแม้แต่นัดเดียว สิ้นคำสั่งเราสมุนขานรับจอมโจรชื่อกระชอนก็ยื่นอาวุธประจำตัวสองกระบอกให้ลูกน้องและขอยืมลูกซองเดียวจากสมุนคนหนึ่งก่อนจะหักลำกล้องปืนหยิบเอากระสุนออกมาจากนั้นทั้งสองก็ถอยห่างกันออกไปในระยะไม่ถึงสามสิบเมตรเมื่อพร้อมแล้วเสือคล้ายก็นับหนึ่งสองและสามสิ้นคำว่าสามสองผู้ยิ่งใหญ่ก็หักลำกล้องปืนยัดกระสุนเข้ารังเพลิงอย่างคล่องแคล่วก่อนจะหักกลับเข้าที่และสะบัดขึ้นประทับเล็งง้างนกอย่างว่องไวแทบจะเท่าๆกันก่อนที่เสียงปืนจะแผดสนั่นขึ้นมา สิ้นเสียงกัมปนาททั้งคู่ก็หงายหลังผึ่งลงกับพื้นเหล่าสมุนโจรถึงกับตะลึงงันครู่เดียวร่างของเสือคล้ายก็ค่อยๆหยัดยืนขึ้นมามองเห็นเสื้อผ้าบริเวณกลางอกฉีกขาดแต่ก็ไม่มีเลือดตกยางออกสักนิดเดียว เองมันหนองเหนียวอย่างนี้นี่เองมิน่าล่ะถึงได้กล้าท้าดวลปืนลูกซองกับข้ากำนันเอ่ยเสียงกระท่อนกระแท่นอกเอิบอาบด้วยเลือดสีแดงฉานขณะที่เสือคล้ายเดินเข้าไปหาอย่างผู้ชนะ อ้าวลูกเขยแกไม่ได้บอกเหรอแต่ก็น่าเสียดายกว่าจะรู้มันก็สายไปเสียแล้วขอให้แกไปตามทางที่ตั้งเอาไว้เถอะนะกำนันเยือน แน่นอนเอ็งก็เหมือนกันไม่ช้าก็เร็วเดี๋ยวก็ได้ตามข้าไปแต่คงจะไม่ได้เจอกันแน่ <laughs> คงตัดใช่เพราะทางไปสวรรค์สำหรับข้ามันรกเกินไปจริงไหมว่าพวกเรา <laughs> พูดจบกลุ่มโจรก็ประสานเสียงหัวเราะกันอย่างครื้นเครงก่อนที่สมุนคนหนึ่งจะแหกปากขึ้น อีกหลายพวกชาวบ้านมันตามมาแล้ว พวกมันอยากมาหาที่ตายงั้นก็ช่วยมันสมใจกันแล้วกันสิ้นคำสั่งกลุ่มโจรก็เข้าหาที่กำบังก่อนจะสาดกระสุนเข้าใส่พวกชาวบ้านที่เดินตรงมาจากนั้นเสียงปืนทั้งสองฝ่ายก็ดังสะท้านบั่นไหวไปทั่วทั้งท้องทุ่งแต่พวกโจรมีอาวุธเหนือกว่าทำให้ชาวบ้านแทบไม่กล้าโงหัวขึ้นมาจนพวกเสือกลายพากันล่าถอยไปจึงได้มาเห็นกำนันกลายเป็นศพอย่างน่าเศร้าใจหลังจากที่กำนันเสียชีวิตทำให้พวกโจรร้ายเหิมเกริมยิ่งขึ้นถึงขนาดปิดหมู่บ้านปล้นยังไม่เกรงอาญาแผ่นดินแถมเวลาปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งตามไล่ล่าเมื่อไรนอกจากจะหลบหนีไปได้อย่างท้าทายแล้วบางครั้งก็ยังโอบล้อมโจมตีตำรวจจนแตกพ่ายบาดเจ็บล้มตายไปหลายนายทำให้ทางการถึงกับตั้งค่าหัวเสือคล้ายเป็นจำนวนนับหมื่นบาทแต่ก็ยังไม่มีใครเข้าถึงตัวมันได้เพราะแม้แต่กระสุนปืนก็ไม่เคยระคายผิวได้เลยจนกระทั่งลูกชายของกำนันเยือนได้ปลดประจำการจากทหารไวกว่ากำหนดเพราะเจ้านายเห็นใจในความคับแค้นของเขาที่พ่อกับน้องสาวต้องล้มตายด้วยฝีมือของโจรร้ายชายหนุ่มจึงลั่นปากสาบานว่าจะต้องไปตามไล่ล่าเอาชีวิตไอ้เสือคล้ายมาเซ่นวิญญาณของพ่อกับน้องให้จงได้ ว่ายังไงพี่ทิศได้ข่าวไอ้เสือคล้ายบ้างไหม อดีตทหารหยัดถามขึ้นเมื่อเห็นพี่เขยซึ่งกลายเป็นพ่อม่ายลูกติดเดินขึ้นบันไดมาหลังจากที่เขาพยายามออกตามหาข่าวของเสือร้ายมาหลายวัน ช่วงนี้มันยังคงกบดานอยู่ที่ไหนสักแห่งเพราะทางการตั้งค่าหัวมันเพิ่มขึ้นแม้แต่พวกโจรด้วยกันก็ยังควานหาตัวมันอย่างเงียบๆแต่ก็มีข่าวว่ามันยังหลบซ่อนตัวอยู่ตามป่าเขาในเขตอำเภอโคกสำโรงยังไม่ได้กลับสิงห์บุรีถิ่นเดิมของมัน ถ้าอย่างนั้นเห็นทีว่าข้าจะต้องออกไปตามหามาด้วยตัวเองแล้วล่ะไม่อย่างนั้นก็คงได้แต่นั่งรอฟังข่าวมันไปวันๆ ข้าก็คิดอย่างเองนั่นแหละงั้นข้าไปด้วยมีอะไรจะได้ช่วยกันชาตินี้ถ้ามันยังเดินลอยชายอยู่ข้าก็นอนตายตาไม่หลับเหมือนกัน ทิดแจ้งเค้นเสียงออกมาด้วยความคับแค้นเมื่อนึกไปถึงสภาพการตายของเมียรัก อ้าวแล้วไอ้จ้อยล่ะเอ็งไม่เป็นห่วงมันบ้างหรือไอ้ทิศ ป้าภัยที่นั่งพิงเสาอย่างทอดอาลัยเอ่ยขึ้นมา ข้าก็ห่วงมันเท่ากับชีวิตของข้านั่นแหละแม่แต่นี่แค้นมันก็ต้องชำระสะสางถึงข้าจะตายมันก็ยังมีปู่กับย่ารวมทั้งยายของมันด้วย เอ้ยเสียทั้งลูกทั้งผัวไปก็พอแรงแล้วยังไงข้าก็ยังไม่อยากเห็นเองสองคนเป็นอะไรไปอีกแหมแถมไอ้เสือคล้ายมันก็ยังหนังเหนียวยิงฟันไม่เข้าเองก็ไม่มีเวทมนต์คาถาอะไรจะไปสู้กับมันได้ ปืนพระรามหกในมือของฉันนี่ยังไงล่ะแม่ก็เรียกกันว่าปืนเจ้าเพราะเป็นปืนที่ล้นเกล้ารัชกาลที่หกท่านสั่งให้นำเข้ามาและยังเข้าพิธีปลุกเสกโดยพระเกจิดังๆในสมัยนั้นมันเป็นปืนแก้อาถรรพ์สำหรับกำจัดพวกโจรร้ายที่มีเวทมนต์คาถาได้อย่างชะงัดนักผู้พันท่านยกให้ข้ามาเพื่อใช้การนี้โดยเฉพาะ นายหยัดว่าก้มลงมองปืนยาวที่ตัวเองนั่งเช็ดถูอย่างพิถีพิถัน นั่นสิข้าก็เคยได้ยินกิตติศัพท์ของปืนเจ้านี้เหมือนกันแถมเจ้าหยัดก็ยังเอากระสุนปืนไปให้ลูกศิษย์เอกของหลวงพ่อรักปลุกเสกมาแล้วแม่ไม่ต้องห่วงหรอก ที่แจ้งยืนยันอีกคนจนแม่ยายนิ่งอึ้งได้แต่ก้มหน้ายอมรับต่อมาทั้งสองก็ออกเดินทางเข้าอำเภอโคกสำโรงและทำตัวให้กลมกลืนกับชาวบ้านออกหาข่าวไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้เบาะแสว่ากลุ่มโจรของเสือคล้ายได้กบดานอยู่ในป่าแถวภูเขาตะเภาทองในเขตบ้านพะเนียดใช้เวลาอยู่หลายวันเมื่อรู้ที่อยู่ของพวกมันอย่างแน่ชัดจึงได้เดินทางบุกป่าฝ่าดงเข้าไปอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้กลุ่มโจรพบเห็นตัวสักก่อนทว่าพอเข้าไปถึงกลางป่าก็พบเห็นหน่วยระวังภัยของพวกโจรสองคนแต่ทั้งคู่ก็แอบเข้าไปปลิดชีพด้วยมีดพกโดยไม่ต้องใช้ปืนให้พวกมันแตกตื่นแล้วก็ยึดอาวุธและกระสุนปืนมาไว้แต่ยังไม่ทันจะทำอะไรต่อไปก็มีชายฉกรรจ์นับสิบคนพร้อมอาวุธครบครันทั้งปืนกลทอมสันปืนคาไบและปืนพกสั้นเดินรายล้อมเข้ามาหาแต่ก็ไม่มีท่าทีประสงค์ร้ายก่อนที่คนจะเป็นหัวหน้าจะก้าวออกมาทักทาย ไม่ต้องห่วงพวกข้าไม่ใช่พวกเสือคล้ายแน่นอนข้าตามดูความเคลื่อนไหวของเองสองคนมาตั้งแต่อยู่ในหมู่บ้านแล้วจึงมั่นใจว่าพวกเองไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจและพวกเราก็น่าจะมีจุดหมายเดียวกันด้วย แต่จริงหรือแสดงว่าข้าสองคนยังทำตัวได้ไม่แนบเนียนพอ ว่าแต่ที่บอกว่าเรามีจุดหมายเดียวกันงั้นพวกแกก็ที่แจ้งกล่าวเสียงเข้ม ใช่พวกข้าต้องการจับตายเสือคล้ายเพราะมันเหิมเกริมข้ามจังหวัดมาหากินถิ่นของพวกเราแม้จะเคยขอร้องให้ออกไปแต่มันก็ยังไม่เห็นหัวกลุ่มโจรของเสือลบอย่างพวกเราเลย อ๋อ ที่แท้แกก็คือเสือลบนี่เองข้าก็เคยได้ยินชื่อเสียงของแกเหมือนกันดีนับว่าเป็นลูกผู้ชายตัวจริงส่วนข้าชื่อทิดแจ้งแล้วนั่นก็เจ้าหยัดเป็นลูกชายของพ่อกำนันเยือน อืมเป็นคนของกำนันเยือนนั่นเองข้าก็ได้ยินชื่อเสียงของแกมานานแล้วแต่เสียดายที่แกต้องมาพลาดท่าให้เสือคล้ายพวกข้าเสียใจด้วยนะ ขอบใจเสือลบมากด้วยเหตุนี้แหละข้าจึงไม่อาจจะอยู่ร่วมโลกกับมันต่อให้ต้องบุกน้ำลุยไฟข้าก็จะต้องเด็ดหัวมันให้ได้นมหยัดกล่าวเสียงเข้ม ดีข้านับถือคนจริงใจเด็ดแบบนี้นักถ้างั้นจะมีปัญหาไหมถ้าพวกเราจะร่วมมือกันเพื่อจัดการกับกลุ่มเสือคล้ายให้ราบคาบ เสือลบจ้องหน้าหาคำตอบที่แจ้งกับเจ้าหยัดนิ่งอึ้งไปพักหนึ่งก่อนที่อดีตทหารจะตัดสินใจออกมา ตกลงแต่ขออย่างเดียวไม่คิดคดทรยศหักหลังกันก็พอ <laughs> เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงถึงข้าจะเป็นโจรข้าก็มีสัจจะและความจริงใจเสมอเสือลบให้คำมั่นหลังจากนั้นก็พากันเดินรุดหน้าเข้าหารังโจรอย่างระมัดระวังบ่ายแก่ๆก็เข้าใกล้กลุ่มโจรของเสือคล้ายที่ซุกซ่อนอยู่กลางป่าเชิงเขามีกระท่อมไม้นับสิบสิบหลังปลูกรายล้อมเป็นรูปครึ่งวงกลมโดยมีกระท่อมหลังใหญ่อยู่ตรงกลางมองเห็นกลุ่มโจรนั่งจับกลุ่มและเดินไปมาบนต้นไม้สูงทำห้างไว้เป็นหอสังเกตการมีเวรยามเฝ้าดูแลอย่างเข้มงวดจากการสำรวจดูอย่างละเอียดก็พบว่าพวกมันมีการป้องกันระวังกันเป็นอย่างดีจึงได้ตัดสินใจที่จะบุกเข้าโจมตีช่วงเช้ามืดก่อนที่พวกมันไม่ทันระวังตัวโดยเสือลบบอกว่าได้ให้พรรคพวกอีกส่วนหนึ่งแอบเข้าไปทางด้านหลังแล้วคืนนั้นก็แยกย้ายกันพักผ่อนหลับนอนกันตามสุมทุมพุ่มไม้โดยมีเวรยามผลัดเปลี่ยนเพื่อความไม่ประมาทจนกระทั่งราตรีกาลผ่านพ้นโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนรุ่งสางเสือลบก็ชี้แจงแผนการเข้าโจมตีให้ฟังอย่างละเอียด เราจะแบ่งกำลังเข้าโจมตีพร้อมกันสามทางอันดับแรกข้าจะให้คนแม่นธนูยิงลูกธนูติดไฟใส่กระท่อมพวกมันต่อมาก็จัดการกับหอเวรยามสามสี่แห่งให้หมดจากนั้นก็อาศัยแสงสว่างระดมยิงใส่ไม่ให้มันตั้งตัวส่วนกระท่อมหลังใหญ่อยู่ตรงกลางข้าเชื่อว่ามันน่าจะเป็นที่อยู่ของไอ้เสือคล้ายข้าและทิดแจ้งที่เคยเห็นหน้ามันพร้อมกับนายหยัดจะเข้าไปเด็ดหัวมันด้วยกัน นับว่าเป็นยุทธวิธีการเข้าโจมตีที่รอบคอบมากข้าเห็นด้วยทุกประการนายหยัดอธิษฐานเกณฑ์ออกปากชม ข้าคำนวณดูแล้วพวกมันน่าจะมีกันเกือบครึ่งร้อยแต่พวกเรามีกันไม่ถึงยี่สิบคนเพราะฉะนั้นต้องจัดการให้รวดเร็วและเฉียบขาดเมื่อเห็นแสงไฟไหม้กระท่อมและพวกมันวิ่งแตกตื่นชุลมุนวุ่นวายเราก็ลงมือพร้อมกันเสือลบเน้นย้ำด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นดังนั้นเมื่อได้เวลาธนูมือสามคนก็ระดมยิงธนูติดไฟเข้าใส่หลังคากระท่อมไม่นานกระท่อมหลายหลังก็ติดไฟลุกโชติช่วงได้ยินเสียงคนตะโกนร้องโหวกเหวกและวิ่งแตกตื่นกันสับสนอลหม่านและเสียงปืนก็แผ่สนั่นขึ้นมารอบทิศเวรยามที่เฝ้าอยู่หน้าห้างสูงถูกกระหน่ำยิงจนร่วงลงมาหม่งพสุธาไปตามๆกันจากนั้นฝ่ายผู้บุกรุกก็สาดกระสุนเข้าใส่ราวกับห่าฝนทำให้กลุ่มโจรที่เพิ่งแหกขี้ตาตื่นดับดิ้นไปราวกับใบไม้ร่วงเนื่องจากวิ่งพล่านออกมาเป็นเป้าให้เลือกยิงอย่างง่ายดายแม้จะมีส่วนหนึ่งคว้าอาวุธออกมาต่อสู้แต่เมื่ออยู่ในที่สว่างกลางวงล้อมจึงกลายเป็นเป้าซ้อมยิงเคลื่อนที่อย่างดีไม่ถึงสามสิบนาทีใครที่ดวงแข็งก็วิ่งหนีตายไปคนละทิศละทางบ้างก็หลุดรอดสายตาบ้างก็ต้องจอดด้วยหากกระสุนปืนในที่สุดก็หลงเหลือคนที่ยังกัดฟันสู้ไม่กี่คนเสือลบกับทิดแจ้งและเจ้าหยัดจึงได้รุกเข้าไปในกระท่อมหลังใหญ่ซึ่งไฟยังไม่ไหม้แต่ก็ถูกคนที่อยู่ข้างในสาดกระสุนเข้าใส่อย่างดุดันจนเกิดการยิงปะทะกันดังสนั่นหวั่นไหวไม่นานคนทั้งสามกระโดดออกช่องหน้าต่างยิงเปิดทางออกมา โอ้ยมันหนีไปแล้วทิดแจ้งกับทิดหยัดเราแยกกันตามมันไปเร็ว เสือลบบอกคนทั้งสองก่อนที่จะวิ่งเอาตามคนร่างสูงใหญ่ออกไปขณะนั้นฟ้าเริ่มสว่างเลือนลางมองเห็นคนสองคนวิ่งแบกป่าตามกันไปห่างๆพอได้จังหวะเสือลบที่วิ่งไล่ก็ตวัดปืนพกสั้นเข้าใส่หนึ่งนัดส่งผลให้ร่างนั้นล้มคว่ำโจรเจ้าถิ่นก็รีบปาดเข้าไปหมายจะยิงซ้ำฉับพลันร่างที่นอนอยู่ก็พลิกตัวขึ้นพร้อมสะบัดปืนพกเข้าใส่แล้วเหนี่ยวไกทันที สิ้นเสียงปืนหน้าเสือลบสะบัดเลือดพุ่งกระฉูดเมื่อถูกคมกระสุนเจาะเข้าแก้มซ้ายก่อนที่ร่างจะหงายหลังล้มตึง พวกมึงเป็นใครกันแน่วะวิถีป่าเถื่อนแบบนี้ต้องไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจแน่นอน ร่างนั้นเดินกลับเข้ามาถามพร้อมกับจ้องปืนเตรียมที่จะยิงซ้ำ ใช่ข้าคือเสือลบแกเสือคล้ายใช่ไหมถึงได้หนังเหนียวอย่างที่เขาร่ำลือกัน ถูกต้องที่แท้มึงก็เป็นพวกหมาเจ้าถิ่นนี่เองและคงอยากจะได้ค่าหัวของกูด้วยถึงได้ลงทุนลงแรงขนาดนี้งั้นก็ไปเราเอาในเมืองผีเถอะวะพูดจบปืนในมือของเสือคล้ายก็ลั่นเปรี้ยงเสือลบกระดับสิ้นสิ้นชื่อจอมโจรหัวเราะออกมาอย่างสะใจในขณะนั้นเองเสียงปืนหนึ่งนัดก็ดังมาจากทางด้านหลัง ไอ้เสือคล้ายแกยังจำกำนันเยือนได้ไหมข้าไอ้หยัดมาเอาเลือดชั่วๆของเองเซ่นวิญญาณให้กับพ่อของข้าแล้ว เออกูไม่ได้สมองเสื่อมขนาดนั้นหรอกมึงตามมาแก้แค้นใช่ไหมงั้นก็จัดไป ขาดคำเสือร้ายก็หันควับมาพร้อมสะบัดปืนเมาเตอร์ที่มีแมกกาซีนบรรจุกระสุนสิบนัดเข้าใส่แบบไม่คาดคิดแต่ในวินาทีนั้นเองเสียงปืนก็แผดสนั่นขึ้นมาหัวกระสุนกระแทกใส่ปืนในมือของมันจนกระเด็น แล้วมึงยังจำลูกสาวกำนันได้ไหมกูก็มาล้างแค้นให้กับเมียของกูเหมือนกัน ทิดแจ้งเจ้าของกระสุนนัดนั้นก้าวออกมาทางด้านข้าง เยี่ยมมากทั้งสามัคคีกันดีจริงๆแบบนี้ข้าขอดอมแพ้กันแล้วกัน ขาดคำเสือร้ายก็ยังไม่สิ้นลายมันพุ่งตัวลงกับพื้นพร้อมคว้าปืนข้างศพเสือลบและสะบัดเข้าใส่ร่างทิดแจ้งวินาทีนั้นเองเสียงปืนพระรามหกในมือเจ้าหยัดอดีตทหารเกณฑ์ก็แผดสนั่นหวั่นไหวขึ้นมาติดติดกัน ปืนล้างอาถรรพ์และกระสุนที่ผ่านการปลุกเสกแผดเสียงคำรามเป็นชุดเสือกลายไม่ทันจะขยับนิ้วกระสุนมรณะก็พุ่งเข้าใส่ร่างจนสะบัดไปมาจากที่เคยอยู่ยงคงกระพันชาตรีมานานหลายปีบัดนี้ทั้งศีรษะและลำตัวพรุนไปด้วยรูกระสุนร่างของมันค่อยๆฟุบลงกับพื้นตัวสั่นระริก นี่เอ็งใช้ปืนและกระสุนอะไรทำไมถึงได้เข้มขลังนัก จะบอกให้ก่อนตายข้าใช้ปืนพระรามหกและกระสุนปลุกเสกนะสิ เสือนางนาอย่างแกมันก็ต้องเจอสองแรงบวกแบบนี้แหละคราวนี้หายข้องใจหรือยังเจ้าหยัดจึงเล็งปืนใส่อย่างไม่ประมาทแม้จะเห็นร่างเสือร้ายเอิบอาบไปด้วยเลือดสีแดงฉาน กอบได้แค่นี้ข้าก็ไม่ติดใจอะไรแล้ว พูดจบร่างมันก็สะอึกเลือดทะลักออกจากปากจมูกก็จะแน่นิ่งไปด้วยดวงตาที่เบิกโพลงจบชีวิตที่โฉดชั่วอำมหิตของมันลงแค่นั้นจากนั้นทั้งสองก็ถอดเสื้อเสือร้ายออกดูแล้วก็เห็นเลขจันสักไว้เต็มตัวไปหมดจึงหายข้องใจว่ามันหนังเหนียวเพราะอะไร หลังจากเสือรบหัวหน้าโจรสิ้นชีพสมุนก็แตกกระจายไปคนละทิศละทางเช่นเดียวกันกับลูกน้องของเสือคล้ายที่รอดตายส่วนหนุ่มหยัดเจ้านายก็ให้ไปสอบเข้าเป็นตำรวจจนได้รับยศสิบตรีและกลับมาประจำการที่สถานีตำรวจอำเภอบ้านหมี่นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา